คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ อยู่ให้3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ 10 เหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ 7 ดาบค่ะ ใบที่3ค่ะ จักรพรรดินีค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ การเงินของคุณค่อนข้างดีและดีมากๆนะคะ มีการเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายนะคะ มีการเงินที่ดีนะคะ มีเงินที่จะไปลงทุนนะคะ หรือสร้างผลประโยชน์ผลกำไรให้คุณในช่วงเวลานี้นะคะ บางคนเอาเงินไปลงทุนกับงานที่อาจจะเป็นธุรกิจสีเทา หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนในหุ้น หรือว่าการลงทุนในเรื่องของกองทุนต่างๆนะคะ ซึ่งได้ผลกำไรกลับมานะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรนะคะ ก็จะมีผู้หญิงคอยช่วยเหลือนะคะ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงองค์เทพที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ถ้าใครที่นับถือองค์เทพผู้หญิงองค์ไหนนะคะ ก็ลองไปกราบไหว้บูชาดูนะคะ ถ้ามีปัญหาถ้ามีอุปสรรคใดๆนะคะ ก็ลองขอท่านดูค่ะ เพื่อให้ท่านขจัดปัญหาขจัดอุปสรรคให้กับคุณนะคะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วย